คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้เป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศไทยเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย เพื่อนสมาชิกครับ เมื่อกี้ผมคำนวณ 3 ตัวบนไปนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ 3 ตัวบนสรุปให้เรียบร้อยนะครับ แต่ต่อไปในคลิปนี้ผมจะมาทำ2ตัวล่าง นะครับ 2 ตัวล่างประจำที่ 16 มีนาคม 2563 ลองดูครับจะเป็นยังไง แนวทางการวิเคราะห์ของผมก็คือใช้ผลลัพธ์ของสูตรที่คำนวณมานะครับ ตามที่ท่านเห็นบนหน้าจอ หลัก10ล่างครับ แล้วก็หน่วยล่าง นี่คือผลลัพธ์นะครับ หลัก10ล่างที่เราคำนวณมามี 3 สูตรครับ ในวงเล็บนี่คือสถิตินะครับ สถิติ 5 งวดทั้งนั้นเลยครับ สถิติ 5 งวด สูตรใหม่หมดเลยครับ ผลลัพธ์จากการคำนวณก็ 1 3 4 0 1 1 3 นี่ครับ 3 สูตรชนกันมีตัวไหนบ้าง 10 ล่างจะมีเลข 1 ครับ ผมขอดึงเลข 1 กับเลข 3 1 กับ 3 แล้วก็ถ้ามันเป็นปักหลักนะครับ ผมขอเป็นแถมเลข 4 ตัวหนึ่ง หรือเอาเลข 0 นี่ครับ ขอเป็นเลข 0 แล้วกันครับ เพราะมันสอดคล้องกับสูตรเด่นล่าง สูตรเก่าเล่าใหม่ 14 งวด 5 ดาว 5 ดาวเลยนะครับ แต่กระนั้นแล้วมีอีกสูตรหนึ่งครับที่น่าจับตามอง 2 สูตรเด่นล่างนี้ก็คือ 21 งวดสถิติ 74 ดาวครับ นานที่สุดแล้วครับที่เคยทำมานะครับ 14 ดาวนะครับ สูตรเด่นล่างสูตรนี้ กับรัฐบาลไทยนะครับ ข้ามปีเลยครับ อยู่กับเรามาเกินครึ่งปี คำนวณได้ 673 ผลลัพธ์นะครับอันนี้ 14 งวดสถิติอยู่กับเรามา 5 งวด 5 ดาว มีหลักฐานอ้างอิงได้นะครับ ย้อนหลัง 14 งวด ย้อนหลัง 5 งวด บน YouTube นะครับ ช่อง DTV อันนี้ได้ 802 อันนี้ได้ 673 นี่นะครับ นี่คือความหมายของเขา ทีนี้เราจะมาลองดูว่า 10 ล่างเราได้เป็นเลขไหน ตัวนี้ผมดึงมาก็คือมีเลข 8 หาเลข 8 ไม่เจอนะครับ เอาเลข 8 ไม่เจอ เพราะฉะนั้นผมเน้นเลข 8 มาตัวหนึ่งก่อนครับ เป็นเลขวิ่งล่างตัวนี้ แต่ตัวบนนะครับ 10 ล่างผมมาเลข 1 กับเลข 3 ก่อน แล้วก็แถมเลข 0 เป็นตัวรอง เพราะมันปักหลักนะครับ หน่วยล่างนี่ก็ดึงมา 3 ตัวก็มีแค่เลข 2 เลข 7 แล้วก็เลข 4 2 7 4 ก็เป็นอย่างนี้ครับ 274 กับ 13 เพราะฉะนั้น 10 ล่างนะครับ ขออนุญาตเขียนเลยนะครับ กับหน่วยล่าง 10 ล่างนี้จะเป็น 13 กับ 274 นะครับ 13 2 7 4 ตัวนี้เติมเลข 0 มานิดหนึ่งครับ คราวนี้ตัวเลข 8 นี่ใครจะชอบไหมครับ เป็นเลขวิ่ง เป็นสูตรเก่าเล่าใหม่ มันเป็นปักหลักนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะทำอย่างนี้ ผมจะเอาเป็น 1 2 1 7 1 4 32 37 34แล้วก็เป็น 02 07 04 ทุกตัวจะมาเกี่ยวข้องกับตัวนี้หมดนะครับคือ 18 38 08 28 78 แล้วก็ 48 เอาละครับเอาง่ายๆแค่นี้ละครับ มีตัวเด่นตัวรองตัวหลักปากกาหมดบทพอดีครับ นี่สรุปแบบนี้แบบใหม่ครับ โดยที่ผมจะมาเทียบชนกับตัวเลขประจำวัน วันจันทร์ใช่ไหมครับวันจันทร์พรุ่งนี้ครับวันจันทร์ มีตัวเลข2 1 5นี่ไปชนกันเด่นบนหมดเลยนะครับส่วนใหญ่จะขึ้นบนหมดเลยครับเพราะว่าตัวนี้ครับนี่คือเด่นบน เด่นบนเราได้ตัวเลขตามนี้ครับไปดูชุดลงคลิปไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คลิป3ตัวบนครับนี่คือชุด3ตัวบนที่เราลงคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับ ทีนี้เรามาดูเลขประจำวันวันจันทร์นะครับ2 1 5 9 8มีตัวไหนชนกันบ้างผมดูว่าเน้นเลข8ตัวนี้ นะครับ ผมเน้นเลข8กับเลข2ก็คือ28 82แค่นี้แหละครับ28 82มีคันชอบไหมครับ ลองดูครับตัวเลขในดวงใจเป็นอย่างไร พบกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมครับตอนช่วงท้ายลองไปดูเทียบกับตารางแผ่นเขียวดูค่อนข้างที่จะถูกต้องนะครับฮานอยถูกมา 3-4 วันแล้วสำหรับแผ่นนี้นะครับแผ่นเขียวเนี่ย ผมยังไม่เคยเอามาลองดูเลยนะครับแล้วลองดูนะครับถ้าชอบตัวเลขไหนถ้าเลข2ก็2 0 2 2 2 7 2 8นี่นะครับ หรือถ้าเป็นเลข8ก็เป็น8 3 8 5 8 7 8 8นะครับ8 3 8 5 8 7 8 8นี่ครับจะมี4ชุดถ้าตามนี้เป็นตัวตั้งนะครับในวันจันทร์ แผ่นเขียวตัวนี้ถ้าไงก็จะไปอยู่ในผมจะโพสต์ไว้ที่ไลน์กลุ่มนะครับ KTV Channel ตอนช่วงท้ายท่านก็จะได้เห็นนะครับเกี่ยวกับรายละเอียดการเข้าในกลุ่ม จะมีเล่นเกมด้วยนะครับพรุ่งนี้แจกรางวัลนะครับลองเข้าไปที่และทักทายกันดูในห้องสนทนาไลน์กลุ่มนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ แนะนำไลน์นะครับไลน์กลุ่มสำหรับสมาชิกสนทนาและเปลี่ยนข้อมูล สูตรคำนวณรัฐบาลไทยลาวฮานอยครับของ KTV กับ DTV ครับเราใช้ภายใต้ชื่อ Line ID นะครับ KTV CHANNEL KTV Channel ยินดีต้อนรับทุกท่านครับสวัสดีครับ ครับท้ายนี้ก็ฝากคำเตือนไว้ครั้งหนึ่งนะครับก็ขอบคุณเพื่อนสมาชิกท่านผู้ชมที่สละเวลาเข้ามาเยี่ยมชม DTV หวยฟรี Channel ครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้เป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศไทยเท่านั้นครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี ไม่มีใครทราบได้นะครับว่าตัวเลขในการออกสลากจะเป็นตัวเลขอะไรเพราะเป็นเรื่องของอนาคต เหตุการณ์ยังไม่มาถึงนะครับมันไม่มีใครทราบได้ครับเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่าตัวนี้เป็นแค่แนวทางและการเก็บรวบรวมสถิติเท่านั้นนะครับขอให้ท่านโชคดีเฮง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 นะครับ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันโดยตลอดนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ